ก็สกุลเดือนนะครับอยู่ในการในแบบกับเมื่อทีวีนะวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ทำโลโก้ง่ายๆนะครับมาผมเริ่มกันเลยโดยการที่เข้าไปในแอป แอปอะไรวะนี่ LINE Camera เดี๋ยวนะฮะ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้ว เข้าไปที่แกลเลอรี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ นี่รูปวงกลมอันนี้นะฮะถ้าเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ผมจะให้ลิงก์ไว้ ใต้ วิดีโอ หรือใต้ description นั่นเอง โอเคมานี่ อันนี้มาเลยนะฮะไม่ต้องสนใจเลยมานะฮะเราจะกดตัวทีเลย แต่งมาสคอตไม่ใช่โลโก้ง่ายๆเลยนะง่ายมาก เขียนไปก่อนเขียนชื่อตัวย่อที่นั่นเองนะ นี่อย่างที่เราเพิ่งเขียนตัวลงท้ายเขียนทีวี GM อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่าเพิ่งเขียนนะ ไปเลยนะ ฟอนต์นะของผมที่ผมใช้นะเป็น ยังไม่โหลดว่ะ <laughs> ผมโหลดนะฮะเราจะหาให้ดูนะ ของผมเป็นบาวนะฮะโอ้โห เริ่มไปเดี๋ยวก็เจอนะฮะ ที่ผมใช้นะฮะ นี่ลายบาวเห็นไหมมันเท่ดีกดไปจะโหลด <laughs> ได้แล้วฮะ ใช้นี้นะฮะ ตัวมันจะเข้มดิแค่นี้แหละ นี่ก็อันนี้เพิ่มนิดหน่อยมันจะเปลี่ยนได้นะฮะ ชอบมานี่โอเค เราก็ทำอีกตัวนึงไงลงได้ด้วย GM อะไรอย่างนี้นะทำเลยโอเค GM โอเค GM อันนี้แค่เบสิกนะฮะโอ้โหนี่แบบ มันบ้านเลย เอากดผิด จะกด FM นั่นแหละ โอเคนะฮะมีสีตัวอักษรด้วยนี่ สีน้ำเงินอย่างนี้ก็ได้นะฮะโอเคแต่ผมจะสีดำเป็นสีดำนี่แหละ เนี่ยนี่ก็สวยดี ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ สีฟ้านี่ประมาณนี้นะโอ้โหสุดยอดเลยไงล่ะฮะ โอ้โหสวยไปอีกแบบ ไม่ใช่จะก๊อปเว้ย จะไปใส่สีเหมือนเดิมมา อันนี้เอาเป็นสีอะไรดี สีชมพูแล้วนะฮะ แอบแววเหลือเกินว่ะ ขอบสีแดง อุ้ย ไงล่ะฮะ สุดยอด ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ เบสิก นะฮะ ถ้า คนที่เขาทำเป็นจริงๆเขาจะมียิ่งกว่านี้นะฮะโอเค สีขาว นี่เช่นอะไรประมาณนี้นะโอ้ กดผิดชิปห้องแล้วไง อ้าวย้อนกลับมา ลบหมดแม่ง นั่นฮะประมาณนี้นะลอง กด นี่กดข้างล่างนะฮะ ข้างล่างนะฮะและ แอปนะฮะจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะโอเค กดเสร็จเลย แค่นี้คุณได้แล้วนะฮะ ผมก็ได้แล้ว อ๋อลดเลยนักหนาเนี่ย แค่นี้คุณก็ได้แล้วนะสำหรับโลโก้ง่ายๆนะฮะโอ้โห เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ แอปเอาไว้ ข้างล่างใต้ description นะฮะได้รีบลงผมด้วย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน นี่ก็ขอลาไปก่อนครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ